จอมขวัญคนสวยกอดกันกอดกันรักกันนะ เออรักกันรักกันรักกันเออคุณแม่ลินลินห่วงแอบมองนะคะ เอาดูเอลพิงพิงแอบพอแอดแล้วนะคะ เด็กน้อย อ่าย่างเข้าวันที่สี่นะ เออ นี่ไงนี่ไง
ก็อาเลย
จะอยู่
ว่าครับ ไปอาครับ
อ่า เออมาแล้ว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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เจ้าได้แล้วก็เก็บเป็นกับปอนตอนหน้ามือรอบยังไงบางไงรอบหายอ่อนเลย
อันนี้แน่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 รักกันรักกันโอ้โหโอ้โหรู้จักเล่นแล้วนะคะเด็กน้อย รู้จักเล่นแล้วรู้จักเล่นแล้วเอ้ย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  เอ้ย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  เออ
เอา อย่าร้องอะไรเยอะ
ไหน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  <laughs> โอ้โอ้เล่นกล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 โอเคค่ะโอเคค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ
เกเล่นอะไร เล่นบ้านเรา
มาอีกแล้วนะคะใจจิ๋วน้อยมาอีกแล้ว
เออเดี๋ยวดู
มาอีกแล้วนะคะจิ๋วน้อยมาอีกแล้วนะคะจิ๋วน้อยมาอีกแล้ว จอมขวัญน้อยมาอีกแล้วค่ะ
ปัดอะไรอยู่